เออ พี่สร้อยเลิกกับ พี่ปลื้มทำไมเหรอครับ พี่มีคนใหม่เหรอ
ทำไมโปรดคิดงั้นน่ะ
ก็ พี่ปลื้มทั้งหล่อทั้งรวย ดูดี perfect เหมาะกับพี่สร้อยจะตาย แล้วพี่จะให้คนที่รู้เรื่องนี้คิดยังไงเหรอครับ
เรื่องที่เลิกกันน่ะมันก็ไม่มีอะไรมากหรอก เขาแค่ขี้หึงขี้หวงมากเกินไป
แสดงว่าพี่ไม่พอใจที่เขาเป็นแบบนี้
ใช่ โคตรไม่พอใจ
แสดงว่าความรักที่เขามีให้พี่ มันก็ไม่มีความหมายอะไรเลยใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีความหมายอะไรเลยงั้น ผมขอก็แล้วกันนะครับ
โปรดหมายความว่ายังไง
ก็ ถ้าพี่ไม่พอใจเขา ผมก็จะขอเป็นแฟนใหม่พี่เขาเลย เพราะผมโคตรพอใจเขาเลยอะ